สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ตรงไหนดีเนี่ย นี่ไหม ได้โอเคมางั้นเรามาตีแบตตรงนี้กัน
โฟกัสขอเป็นกรรมการนะ
โอเคได้ได้ได้แล้วใครเล่นก่อนโอ้น่าออกไหม จับคู่กัน
จับทีมเหรอ
มามาจับทีมจับทีมจับทีม ออก นี่ไง
นี่
คนนี้คู่แล้วเอาไป
เอาไป
อ๋อนี่เลยเหรอ
จริงเล่นกับเฟียใช้มือเปล่าก็ชนะ
เฮ้ย เกินไปมาออกกำลังกายกันสักหน่อยช่วงนี้
วอร์มก่อนแล้วกัน
ยังไง
ยังไม่มีลูก
อ๋อก็วอร์มไงพร้อมแล้วใช่ไหม เนี่ย บอกแล้วจริงๆเล่นมือเปล่าก็ชนะ
นี่ กินขาดตะไคร้
ปัง ไม่นับดิตีใจเกินอ่ะ
ธนาวินเล่นยังอ่อนอ่ะโอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นให้ดูมา
เตอร์ผู้หญิงไงเสียสละเขาเรียกว่าแพ้เป็นพระ
ชนะเป็น
ไม่ชนะไม่เป็น
เป็นไปไม่ได้ไง
อ่าไหนเตอร์โชว์เตอร์โชว์เตอร์โชว์
นี่นี่นี่สำนักเดียวกัน
อุ้ย เขาเรียกว่าให้ให้ให้
ให้ก่อนเสิร์ฟ
ยังเสิร์ฟไม่ข้ามเลย
อะไรเนี่ยเตอร์
โหเตอร์ก็ได้แค่คุยอ่ะมานี่มาเดี๋ยวตีให้ดู นี่คุณนายขอดูไว้เลยเดี๋ยวเราตีสูงให้ดู
เฮ้ยภูสูงเกินติดต้นไม้แล้วเนี่ย
เฮ้ย แย่แล้วลูกแบตติดบนต้นไม้อ่ะ
มีลูกเดียวด้วยอ่ะ
นั่นสิทำไงเนี่ย
แย่แล้วมีลูกเดียวด้วยแล้วใครจะขึ้นไปเก็บเนี่ย
โอ้มอสไม่เรามามองเราเลยเห็นตัวแล้วเนี่ยเราอ้วนเรากลัวกิ่งหักอ่ะเราขึ้นไม่ไหว
โฟกัสก็เหมือนกันตัวเล็กนิดเดียวโฟกัสปีนไม่ได้หรอก
ว่าไงเตอร์
โอ้เราไม่ปีนหรอกนะเรากลัวความสูง
ไงดีอ่ะ เราก็ได้มั้งเราก็น่าจะปีนได้อยู่นะ งั้นเพื่อนๆเดี๋ยวเราปีนให้ก็ได้นะ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
แต่ก็สูงเรื่องอยู่เนี่ย
ฟิล์มระวังด้วยนะ
ระวังด้วยล่ะ
โอเคโอเค
ระวังตกนะพี่ฟิล์ม
โอ้ฟิล์มปีนขึ้นไปอะระวังด้วยนะสูงจังเลย
อยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
นั่นไงตรงนั้นน่ะขยับไปหน่อย
เฮ้ยฟิล์มฟิล์มใกล้แล้วฟิล์ม
ฟิล์มใกล้ละ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหยียบไป
นิดเดียวนิดเดียวมามามา
ตรงนั้นน่ะ
นั่น
หน้าหน้าหน้าตรงนั้นนะฟิล์มอีกนิดเดียวอีกนิดนึงฟิล์ม
น่าอีกนิด นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเพื่อนนิดเดียว
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ตรงอ่ะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่ะ เฮ้ย
ลองตกนะฟิล์มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอื้อไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยฟิล์มอีกนิดเดียวฟิล์ม
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
จะถึงแล้ว
ใกล้แล้วฟิล์ม
แค่นิดเดียวเพื่อนแค่นิดเดียว
สู้ๆเพื่อน
ใกล้ได้ลูกแบตแล้วฟิล์มฟิล์มอีกนิดนึง
อีกนิดนึ
เออ
ง
ฟิล์ม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
อีกนิดเดียว
ใกล้แล้ว
นิดนึง
เฮ้ย
เย้
ได้แล้ว ได้ลูกแบตแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฟิล์ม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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฟิล์ม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่ฟิล์ม
เป็นไงบ้างเนี่ย
เป็นแล้วหรือเปล่าเพื่อน
พี่ฟิล์มเป็นอะไรมากมายลุกไหวหรือเปล่าโอ้ยพี่ฟิล์ม
อ๋อไหวไหมเนี่ย
ค่อยๆลุก
เออ
ไหวไหมเนี่ย
ค่อยค่อยค่อย
โอ้ยเป็นแล้วหรือเปล่าเพื่อน
โอ้
โอ้ยเราเราไม่เป็นไรมากหรอกแต่ว่าเราเลิกเล่นกันดีกว่าเพื่อน
โอเคได้ไปพี่ฟิล์มลุกไหวไหมเนี่ยไหวปะเนี่ย
ไหวอยู่
โอ้ย
ไปไป
เฮ้ยเพื่อนๆนี่ตรงนี้ไม้ด้วยอ่ะ
หืม เออนั่นสิ
ดูสิ
แล้วทำไมตั้งแต่แรกเราไม่ใช้ไม้เขี่ยลูกแบดล่ะ
โอ้
นั่นดิโอ้โหไม้ยังยาว
ไม้ยาวด้วย ตกฟรีเลยเนี่ย
เจ็บปีเลยเนี่ย
ฟรีเลยเพื่อน
เออคราวหลังก็ใช้อย่างอื่นดีกว่านะ
ในพี่ฟิล์มถ้าเกิดคราวหน้าลูกแบดติดอีกอะเราไม่ต้องขึ้นไปเก็บหรอกเดี๋ยวเราค่อยซื้อใหม่ก็ได้เดี๋ยวเจ็บตัวฟรีๆเหมือนวันนี้นะพี่ฟิล์ม
อืม
คราวนี้พี่ฟิล์มไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้ว
อืม
ไม่เจ็บใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ก็เจ็บนะครั้งนี้แค่เจ็บอะนะแต่ครั้งหน้านี่อันตรายกว่านี้นี่แย่เลยนะ
ใช่พี่ฟิล์มไปไป
อืม
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
ไปไปไปเพื่อนๆกลับบ้านกัน